ครับสวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ที่สำคัญวันหนึ่งนะครับ ของศาสนาอิสลามก็คือเป็นวันฮารีรายอนะครับ ของพี่น้องมุสลิมที่ว่าถือศีลอดกันมาเป็นเวลา1 เดือนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ว่าเขาจะออกมา ฉลองวันฮารีรายอกันนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเรามาสังเกตการดูนะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติตามมาตรการนะครับ ในการป้องกันโควิด -19 เรื่องการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ถึงว่าจะเป็นรายอแต่ว่าโควิดเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะครับ รายอไม่รายอเนี่ย เนี่ยมาแล้วหนึ่งคันนะครับดู สวัสดีครับผม นะครับเที่ยวรายอกันได้สนุกนะครับ วันนี้ แต่ว่าหน้ากากอนามัยสวมด้วยนะครับ
ค่ะ
มีไหมครับนี่
มีนี่
นะครับ มีสวมด้วยเพราะว่าถึงว่าจะเป็นรายอก็โควิดอ่ะมันไม่เว้นนะ
นึกว่าจะเจอแล้วจะ
เอาของฟรี
เอา
นี่
เออ <laughs> อะไรต่อ
นะ เอามาให้หน่อยเดียว กี่ท่านครับ
สอง
สองใช่ไหม
คน
สองอัน นี่ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ เด้อ นู่นนะครับอ่านกล้องไปดูทางนู้นนะครับ เยอะเลยจอดก่อนเลยครับ เดินทางด้านนี้ก่อนเลยครับ สวัสดีครับผม นี่หน้ากากมีแล้วทำไมไม่ใส่เลย
ร้านลงกับยางจอด
นะครับถึงว่าเราวันนี้เราจะเป็นวันเที่ยวรายอกันเราแต่งชุดสวยแต่เราก็ต้องสวมหน้ากากนะครับ เพื่อปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคนะครับ นะครับ วันนี้รู้ไหมกี่คนแล้วรายอไอโควิด 4,000 กว่าแล้วนะครับ วันนี้ลูกคนนู้นมีไหมหน้ากาก ไม่มีเดี๋ยวเอาไปหนึ่งอัน
หน้ากากหน้ากากเรื่องนี้ไปเอาซาเตมานี่ จ้า
ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลย
เอาใส่เลยเหรอ
เชิญเลยครับเชิญเลย
อะ20,000 กว่าบาทตายต้องใส่แล้วต้องใส่แล้ว
เดินทางปลอดภัยนะ ครับก็ตามที่เห็นนะครับนะวันนี้ก็เป็นการปฏิบัติงานที่ว่าดูแล้วว่าคนสัญจรไปมาเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็หน้ากากนี่ก็ไม่ค่อยสวมกันนะครับ เราเจ้าหน้าที่ก็จะต้อง กำกับดูแลแล้วก็ย้ำเตือนกันอย่างเต็มที่นะครับ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ผมครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ